สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้พามาดูเครื่องสีข้าวนะคะ ว่าโรงสีน้อยของเรานั่นเองค่ะตอนนี้เป็นของป้านะคะ แกใช้มาได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วแกว่านะคะ นี่แล้วก็รู้สึกอุปกรณ์เนี่ยเขาจะเป็นเหล็กที่แบบแข็งแรงทนทานนะคะ เป็นรุ่นเก่าๆเนาะ รุ่นแบบนี้ก็คือปัจจุบันก็ไม่เห็นแล้วนะคะ ทุกคน จะเห็นแต่แบบเป็นเครื่องสีส้มสีแดงอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ก็คือเก่าแล้วไง 5-6 ปีแล้ว ราคาตอนนั้นค่ะป้าบอกว่า ซื้อมา 11,000นะคะ ราคาตอนนั้นเนาะทีนี้เครื่องสีข้าวแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่มีแกลบนะคะ ทุกคนมันก็จะมีแค่รำนะนี่ก็จะเป็นรำที่เราได้ออกมา รำที่เราได้เนี่ยก็คือเขาจะบดแกลบบดอะไรเข้าไปเนี่ยเป็นรำหมดเราใช้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้นะคะป้าแกก็เลี้ยงไก่เนาะก็ได้รำเยอะเหมือนกันค่ะทุกคนเครื่องสีข้าวตัวนี้นะคะ ป้าแกบอกใช้มา 5-6 ปีก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ